รักษาความสงบแห่งชาติ โดยกรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์ร่วมกับสำนักงานเขตบึงกุ่ม สถานีตำรวจนครบาลบึงกุ่ม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีและลดความขัดแย้งของประชาชนบาลบึงกุ่ม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีและลดความขัดแย้งของประชาชนที่เกิดขึ้นในพื้นที่ นอกจากนี้นะคะภายในงานยังมีการจัดหน่วยทหารแพทย์เคลื่อนที่จากกองพันทหารเสนารักษ์ที่สอง กองพลทหารราบที่สอง รักษาพระองค์ โดยมีการตรวจโรคทั่วไปฝังเข็มรวมถึงทดสอบสมรรถภาพร่างกายนะคะ มีการจัดแสดงดนตรีในสวนและการแสดงของเด็กนักเรียน นอกจากนี้ค่ะทางหน่วยทหารยังได้จัดตั้งศูนย์ประชาสัมพันธ์ เพื่อส่งเสริมการรับรู้และสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างถูกต้อง เท่าทันทุกเหตุการณ์ ให้เข้าใจการปฏิบัติหน้าที่ของทหาร อีกทั้งยังมีหลายหน่วยงานและประชาชนทั่วไปนะคะ มามอบสิ่งอุปโภคบริโภคให้กับทหารด้วย และยังได้มีการจัดชุดเข้าประสานงานกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ในการที่จะสร้างความเชื่อมั่น สร้างความเข้าใจให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโครงการรับจำนำข้าวอย่างต่อเนื่องค่ะ